สวัสดีค่ะ แฟนคลับหลิงออมที่น่ารักทุกคน ปรากฏการณ์ระดับชาติรอยยิ้มที่หายไปของตะหลิง แบบปุ๊บปั๊บปิดสวิตช์กลางอากาศ ดูกี่รอบกี่รอบก็หาไม่ไหว เจ๊ต้องซับน้ำตาให้แก้ม เพราะขำจนปวดกราม จุดเริ่มของยิ้มที่กำลังจะดับตะหลิงของเรากำลังหัวเราะอยู่ดีๆ หัวเราะแบบโลกสดใส อากาศบริสุทธิ์ดอกไม้เบ่งบาน แค่นิ้วเล็กๆของน้องออมหยิกแขนเบาๆ โอ้โห รอยยิ้มตะหลิงปิดทันที เหมือนโดนสับสวิตช์จาก 100 เหลือ0แบบไม่ต้องใช้ 5G เจนี่แทบสำลักน้ำลาย เจพูดเลย นี่แหละค่ะ ความต่างระหว่าง มีสิทธิ์กับมีอภิสิทธิ์ คนทั่วไปเตือนเท่ากับบอก น้องออมเตือนเท่ากับสิทธิ์ขาด ใครจะไปกล้าเถียง ถูกปิดสวิตช์ดื้อๆแบบ Netflix โดนตัดตอน นี่มันอาการของคนมีแฟนตัวจริง ใครมีแฟนหวงๆจะเข้าใจ สัญญาณมันจะมาแบบจังหวะ หยุดนะ เดี๋ยวได้เรื่อง น้องออมนี่คือน่ารักมาก 90% สนุกเฮฮา แต่ 10% โมเมนต์หึงเนี่ย เจว่าดุมาก มากแบบฟาดได้ถ้าจำเป็น แต่ยังดีนะคะ ยังอยู่ต่อหน้าคนเยอะ ถ้าอยู่กันสองคนแล้วก็ โอ้โห เจไม่อยากคิดต่อตะหลิงลูก ป่านนี้คงยิ้มไม่ออกไป 3 วัน มาดูรอยยิ้มของน้องออมที่หายไปบ้างค่ะ เพราะใคร
คือนัดกับชาเมนแชร์หรือยัง
嚇，佘詩曼，
เพราะว่าเขาคือไอดอลที่เขาชอบ
我心係想嘅，
อยาก
即係非常，因為非常之喜歡佘詩曼小姐啦。
มากๆเลย เพราะว่าอยากเจอมากๆชอบเขามากๆถ้ามีโอกาส
但係如果有機會嘅話，係，但係如果有機會嘅話，
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะนัด
係咯，如果有機會非常之想。
แต่ถ้านัดได้จริงๆนะคะไม่แบบ
見
จะต้อง
見面係唔好啦，失禮。
ยังไง
<laughs> 準備啊，我。
ช่วงให้สัมภาษณ์เรื่องนัดกินข้าวกับพี่ดาราฮ่องกงคนโปรด โอ้ยน้องออมยิ้มแห้งทันที คือรอยยิ้มที่เคยหวานหายค่ะ หายจริงจัง ตัวสั่นนิดๆลมหายใจแรงขึ้นหนึ่งระดับ เจ๊เห็นหมดแถมล่ามคือ MVP ลังเลไหม ไม่มีค่ะ แปลทุกคำ ทุกอากัปกิริยา ล่ามคือทีมออม 400%ไม่เกรงใจพ่อหลิงสักนิดตะหลิง พ่อบ้านใจกล้าของเจ๊ตอบแบบไม่รู้ว่าหายนะอยู่ข้างๆน้องออมนี่กำหมัดแล้วนะลูก ถ้าสองคนอยู่นอกกล้อง นี่งานเข้าแน่ค่ะ หน้าของใครเป็นยังไง โอ้ยชัดมาก ตอนพูดถึงสาวฮ่องกงตะหลิงเท่ากับหน้าบาน สดใสแบบลูกหมาหางสาย น้องออมเท่ากับหน้าเสีย อารมณ์เอียง เจ๊อยากจะตะโกนไปบอกว่าหลิงลูกจะรู้ตัวกี่โมง มองคนข้างๆหน่อย นี่ถ้าไม่ใช่แฟนกัน คงไม่มีท่าทีแบบยิ้มแห้งแต่ใจเดือดขนาดนี้หรอกค่ะ มหากาพย์พ่อบ้านใจกล้าแห่งด้อมหลิงออม อันนี้คือที่สุดของวันนี้ตะหลิงพูดต่อหน้าคนเยอะ พูดแบบไม่รู้ว่าหายนะอยู่ข้างๆ พูดแบบบริสุทธิ์ใจ แต่ล่ามดันแปลเม็ดต่อเม็ด แปลแบบไม่ปราณี เล่นเอาน้องออมของเราหน้าตึง นิดๆ เจ๊ขอพูดแทนแฟนคลับทั้งด้อมว่าหนูออม หลังไมค์เบามือกับพี่หลิงหน่อยนะลูก อย่าดีดพี่แรงนะคะ เดี๋ยวเจ็บมือ แต่ในใจเจ๊คือเอาเลยลูก จัดแรงๆ ให้รู้ว่าคนโปรดเฉยๆ แต่คนของใจคือน้องออมนะคะ แต่หลิงก็ไม่ช่วยอะไร ยิ่งพูดยิ่งไปไกล นี่มันพ่อบ้านใจกล้าชัดๆ แต่กล้าผิดจังหวะไปหน่อยค่ะ แค่ดูหน้าก็รู้ว่ากลับบ้านมีเคลียร์แน่นอน เจ๊เห็นนะ น้องออมคิ้วกระตุก มือกำแน่น คือสัญญาณเตือนระดับ 10ตะหลิงลูก เจ๊5 ขวบยังมองออกเลย ว่าแฟนหนูเริ่มลงโทษในใจแล้วนะ แต่เขาเข้าใจนะคะ พี่หลิงเขาบริสุทธิ์ใจมาก ถึงพูดออกมาตรงๆ และน้องออมก็รู้เพราะสุดท้ายสายตาหลิง บอกชัดเจนว่าคนที่รักที่สุดคือออมเท่านั้น ถึงขั้นอุ้มขึ้นตักโชว์แฟนๆก็ทำมาแล้ว โอ้ยหวานไม่ไหว แต่ตะหลิงคะกลับบ้านก่อนเถอะค่ะ โดนคุณนายของจัดการแน่ ถ้าชอบคลิปเมาส์สนั่นเรื่องรอยยิ้มที่หายไปของตะหลิงแบบนี้ เจ๊ไฝขอ1ไลค์1แชร์ และอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดทุกช็อตเด็ดดวงของหลิงออม ที่เจ๊พร้อมส่อง พร้อมเมาส์พร้อมเผาแบบไม่มียั้ง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ